นี่ครับ ladder ครับ โอ้โห อันนี้พูดตรงๆนะครับ ผมเองอ่ะไม่เคยเห็น
อืม
คุณไพรัตน์เคยเห็นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
ที่มันเป็น ladder แบบนี้ เออ ผมไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับเคยเห็นแล้วครับ
เออ ครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีมีคนเอากลับมาทำอยู่บ้างแล้วเริ่มมีอยู่
ก็ เอามีใช่ไหมฮะ <laughs> ก็เอาง่ายๆครับ
อ่ามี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 
มันก็คือ มันก็คือ oyster นั่นเองนะครับ แต่ว่าเปลี่ยน
ครับใช่
ตรงกลางนะครับ เอา เอา เอาเนี่ยครับ เอาเต้าหู้มาใส่แทน
เอาลิงก์ออก อืมเอาลิงก์ออก
เอาเต้าหู้มาใส่แทน
อืมใช่ใช่ให้มันเป็นให้มันเป็นหน้าต่างออกมา
<laughs>
<chuckles>
เออฮะ อ้าว ข้อดีก็คือระบายอากาศดีมากเลยครับ
เบาขึ้น
เออเบาขึ้นระบายอากาศ
นะครับ
อ่า นี่แน่นอนนะฮะ
ครับ อ่าแต่ก็จะสูญเสียความแข็งแรงลงไป
ครับผม อ่า ครับผม นะฮะ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของนาฬิกา Zenith นะครับ ซึ่งมันก็เป็นนาฬิกายุคนี้ก็เป็นนาฬิกายุค
อืม
เจ็ดสิบ ทั้งนั้นนะคุณวิรัต คือต้องยอมรับอย่างนี้ครับคุณวิรัต
อืม
นาฬิกายุค เจ็ดสิบ เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ยุ่นที่ผม ผม ผมชอบมากเลยคุณวิรัต มันสนุกมาก มันมีนาฬิกาทุกทรงทุกแบบทุกสี มันบ้าไปแล้วอ่ะ มันเหมือนกับ
เป็นเป็นยุคเฟื่องฟูของของของการทำนาฬิกาไง
ยุค เออ เออผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
คือมันถึงจุดที่มันถึงจุดที่มีเอ่อได้รับการยอมรับมันก็จะมีทุกคนที่เอ่อที่มีไอเดียก็จะเข้ามาเล่น
ครับเหมือนกับ
อ่ามันก็เลยมีความหลากหลาย
ครับ มันก็เป็นยุคของ flower people ด้วยคุณไพรัต
อ่าใช่
เออ มันก็เลยเหมือนกับว่า โอ้โห มันไอเดียไม่จำกัดนะฮะ ใส่กันให้มันเต็มที่ไปเลยนะฮะ
อืม
นี่ครับถัดไปครับ
สมัย
นี่ครับก็ Milanese ที่มากับนาฬิกาทรงนี้
เหมือนซ่อมอืม อ่า
ก็ เจ็ดสิบ เหมือนกันคุณไพรัต
อืม
เราเรียกนาฬิกาทรงนี้ว่าอะไรครับคุณไพรัต
ฮะ เอ่อทรงเอ่อนึกไม่ออกนะลืม
นะ
ทรง
ก็เรียก cushion
คือคิว
หรือทูโน่
คิวชั่นทอนโน่นะฮะทอนโน่
ทูโน่ ทอนโน่
ทอนโน่ทอนโน่จะต้องเอ่อกระจกหรือ dial มันจะต้องโค้งตามไปด้วยแต่ว่านี่เป็นทรงกลมนะฮะน่าจะอยู่ในกลุ่มพวก
อ่าโอเค ใช่ครับ
skin dive อะไรพวกนี้นะครับ
อ่า ครับ ก็จะเห็นเยอะๆกับพวก อ่า ปัจจุบันนี้ก็คือกลุ่มนาฬิกา คือจริงๆผมมีนาฬิกาเรือนนี้เรือนหนึ่ง ผมลืมเอาออกมาจากในเก๊ะนะครับ คือผมมีนาฬิกาโอเมก้าที่เป็น
อ่า
Constellation ทรงนี้เลยครับ ก็เลย เลย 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 เลยแต่ว่านาฬิกาทรงนี้ครับ
อืม
มันจะไปได้ดีมากกับสายอันนี้ครับ ที่เรียกว่าสาย Milanese ครับคุณเวรัต เพราะ Milanese เนี่ย ไม่ตรงจุดที่เขามาเชื่อมกับนาฬิกาเนี่ย
อืม
มันเป็นเส้นตรงแบบนี้ครับ เส้นตรงแบบที่เราเห็นในภาพเนี่ย เส้นตรงแบบนี้ครับ
อ่า ใช่
มันก็เลย match กับตัว
อ่า
curve end แบบนี้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับนาฬิกา
อืม
chronograph นะครับ ที่มีขาเป็นเส้นตรงนะครับ ออกมาเนี่ย โอ้ เสียดายเมื่อกี้วิ่งไปทันเดี๋ยวผมวิ่งไปเอามาให้ดู ผมมีนาฬิกาในลักษณะอย่างนี้ครับ ทั้งคู่ของโอเมก้าเลยคุณไพรัตน์แต่ว่าขาผมเนี่ยมันจะเป็นขาสิงแต่เป็นแต่เป็นเส้นตรงยื่นออกมา
อืม
มันก็เลยใส่กับพวก Milanese แล้วสวยครับ
อ๋อ
ส่วนในกรณีนี้ curve end มันเกือบจะตรงใช่ไหมครับ
อืม
ก็ใส่กับ Milanese สวย
ครับ
นะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งนะครับที่เอาอ่าอ่าอ่า
อืม
Milanese นี่มันก็คือมิลานโนนั่นแหละครับมีชาวมิสายของชาวมิลานนะครับ ก็คือเอาสาย mesh มามาเจียให้เรียบหรือว่าทอให้ถี่ๆทอถี่เลยถูกไหมครับ
อืม อืม
จะว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วอย่างกรณีอันซ้ายนี่ก็มีการขัดขัดด้านบนนะให้เรียบ
ใช่ อืม
ไม่ปล่อยให้มันเป็นเหล็กไม่ให้ไม่ปล่อยให้เป็นลวดโค้งนะครับ
อืม
แต่ในขณะที่ตัวขวาเนี่ยเป็นลวดโค้ง
อืม
แต่ว่าทอคือใช้ใช้ลวดเส้นเล็กมาทอขึ้นเป็นไอ้นี่นะครับ
อืม
อ่านะครับ
อืม
ก็มาดูครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาดำน้ำอีกอันหนึ่งที่ใช้นะครับครับทำไมนาฬิกาดำน้ำสมัยก่อนนะครับอ่าถึงมาใช้นาฬิกาที่ลักษณะเนี่ยครับ shark mesh ครับนี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย
อืม
ก็จะใช้สายแบบนี้ครับคุณวิรัตทำไมครับผม
ใช่
ทำไมสาย Milanese shark mesh เนี่ยครับนาฬิกาดำน้ำสมัยก่อนถึงใช้กันครับ
เออผมตามความเข้าใจผมว่าก็คือมันน่าจะใช้สวมใส่ได้สบายสำหรับคนที่ที่เอ่อเป็นนักดำน้ำเพราะนักดำน้ำเนี่ยต้องถ้าดำน้ำเนี่ยมันจะต้องมีชุดใช่ไหมฮะก็จะใช้สายอย่างนี้เนี่ยมันสามารถปรับปรับความยาวความสั้นได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็รัดเวลารัดเข้ากับข้อมือโดยที่มีมีมีชุดอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสวมใส่แล้วกระชับมากกว่า
ครับ ใช่ครับ
ฮะ
คือผมผมรู้สึกว่าสาย shark mesh ใช่เชิญครับเชิญครับ
และและและ และอีกอย่างก็คือเอ่อเวลาขึ้นจากน้ำเนี่ยมันก็จะระบายน้ำออกได้รวดเร็วกว่า
อืมอืม
ครับ
ใช่ครับ
ครับอืม
นั่นแหละจุดแข็งเลยครับแล้วก็ shark mesh เนี่ยแข็งแรงมากครับเป็นสายที่
อืม
จะบิดให้ขาดนี่บิดบิดด้านข้างเนี่ยให้ตัวได้แต่ก็แข็งแรงมาก
ยาก อืม อืมใช่ใช่คือคือมันมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความแข็งแรงอยู่อ่า
<laughs> ครับ
มีความมีประโยชน์ในการใช้งานมากนะครับ
ครับดังนั้นก็เชียร์นะครับสำหรับคน outdoor นะครับโดยเฉพาะคนดำน้ำนะครับแต่ว่าโอเคถ้าไปใช้ในลักษณะ field อะครับก็อาจจะรู้สึกว่ามีน้ำหนักนิดนึงใช่ไหมฮะ
อืมครับ
ใส่เป็น field ก็อาจจะรู้สึกว่าหนักไปนิดนึงแต่อยู่ในน้ำอะความรู้สึกหนักนะมันมันสังเกตไม่ออกหรอกครับเพราะน้ำมันช่วยพยุงตัวครับผม
อ่ามันไม่มี อ่าฮะใช่ ใช่ถูกต้อง
นะฮะ โอเคนะครับโอเคมาดูต่อนะฮะก็ H-Link ครับเมื่อกี้เราคุยไปเยอะแล้วฮะ H-Link
อืม
H-Link เนี่ยไม่เคยส่วนใหญ่ผมจะเห็นในในในนาฬิกาเดรสคุณไปรัต
อืมก็หลังๆก็
ไปไปทางเรียกอะไรไปทางสปอร์ตไปทางสปอร์ตสปอร์ต
สปอร์ตสปอร์ตถูกต้อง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 
สปอร์ตออฟฟิศอะครับ
อ่าเป็นเป็น sport casual เหรอครับ sport casual
ใช่ครับนะฮะ
นั่นแหละครับอืม
ก็ต้องถือว่าเป็น signature อันหนึ่งของ Nodus เลยครับ Nodus ถ้าเป็น
อืม
Bracelets ทั้งหมดใช้สายนี้หมดเกือบทั้งหมดเลยครับยังไม่เห็นสายอื่นยังไม่เห็นเลยนะไม่มีเลยครับของเขาเป็น
อืม
H-Link หมดเลย
เอ่อ no dust เป็นใช่ฮะเพราะว่าพอทำสายเหล็กก็เป็น
อืม อ่า
H-Link อย่างเดียวนะครับ
อืมอืม
เข้าใจว่าเพื่อความง่ายของของการผลิตแล้วก็ต้นทุนไม่สูงเกินไป
อืม ครับครับแต่ก็อ่าภาพนี้นะครับคุณไพรัตน์ภาพนี้คุณไพรัตน์จะเห็นว่าอ่าตัว N-Link ของเขาครับ ทำได้ดีมาก ซึ่งเผอิญผมมีเรือนนี้นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดให้ทุกท่านดูไปด้วยนะฮะ
อืม อืม
ว่าความสวยงามมันมันเขาคือถึงแม้ว่าเขาจะทำแค่สายเดียวออกมานะครับ แต่ก็มีการใช้ซ้ำนะครับ แต่ว่า Curve End นะครับ มันใช้ซ้ำด้วยกันไม่ได้ครับ ในแต่ละรุ่นนะฮะเนี่ย
อาครับ Curve End ต้องออกแบบใหม่
ลองดูสิครับ
อืม
เห็นไหมฮะเขาก็ถือว่าเขาเข้า curve ได้สวยนะครับ แล้วก็จบกับไอตัว
ครับ
lug นะครับจบมาได้สวยนะครับ แล้วก็เป็นฟีเป็น
อืม
female นะครับ เป็น inverse นะครับ
อืม
และ inverse ตัวนี้ครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่าไม่ว่าใส่ยังไงก็ตามนะครับ สายไม่มีเพเยอครับคุณไพรัต
ไม่เผยอ อืมก็แสดงว่าคือออก
ไม่เพเยอครับจบ
ออกแบบมาดี แล้วก็ แล้วก็
นะฮะ
เอ่อ ควบคุมการผลิตได้ดี
ใช่นะผมว่าตัวนี้ครับ จุดนี้เป็นจุดที่ผมผมถึงบอกว่านาฬิกาอ่าสายชุดนี้ของ Nodus บน Duality เนี่ยผมไม่มีอะไรตำหนิเลยครับ ขออย่างเดียวแหมถ้ามันมาเป็นยี่สิบ
<chuckles> ยกเว้น
ยี่สิบ นะ
อืมยกเว้น
<laughs> ผมจะดีใจมาก
ยกเว้น ยกเว้น Taper นะครับอืม
<laughs> ใช่ครับ พอดีมันมันแตกต่างเยอะไปนิดนึงครับ เห็นชัดว่ามันแตกต่างเยอะครับ
ครับ อืม
นะโอเคนะครับ แต่ถือว่า well made มาก ๆ นะครับ ในส่วนของ curve end การเข้าจบกับตัวเรือนนะครับ แล้วตัวเรือนเองก็มีการทำ
อืม
high brushing นะครับ
อืม
นะครับ แล้วตัวตัวครับ
จริง ๆจริงๆ สำหรับ Nodus ตัวนี้ผม ผมว่าสายสำหรับผมไม่ใช่ปัญหานะ
อ่าใช่
สำหรับผมปัญหาคือ ตัว ตัว Crown <chuckles> ความ
อ่า crown ตัวนี้
อ่าความ ความยื่น ความยื่นของตัว Crown ผมว่ายื่นมากเกินไป
โอเคครับผม
ครับ
นะฮะตอนนี้กำลังกำลังจะออกครับคุณเบรัตกำลังเห็นเขาพูดพูดกันอ่า
Duality เหรอครับ
Duality จะออกมาเป็นเหมือนกับ restock ครับคุณเบรัตไม่ได้ไม่ได้ออกมาเป็นทั้งหมดนะมี restock ครับ
อืม อ๋อ อ๋อ จะปรับ จะปรับ Crown ไหมไม่รู้
อ่า
<chuckles>
ก็มีคนพูดนะแต่ว่า
อ้อ
<laughs> แต่ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับมีคนพูดเหมือนกันคุณเบรัตบอก
เหรอ อืมอ๋ออืม
คือเขาบอกว่าเขาจะทำเขาจะแก้อ่าอ่า crown ครับ แต่เขายังไม่มีภาพให้ดู
อ๋ออืม
<laughs> ครับผมครับ
ครับ
แล้วเขาเขาจะไม่มีไม่มี date window เป็น no date
อ๋อ No date ก็ดีแต่แต่
<laughs> ถูกใจคุณวิรัตแล้วครับ
แต่ผมว่าก็ คือ Date Window ตัวนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่
ครับ
ไม่ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลย
ครับ
จริง ๆ ผมว่าทุกอย่างอะอย่างผม
โอเคแล้วอ้อ
สำหรับผมอะทุกอย่าง perfect หมดยกเว้น Crown เท่านั้นเอง
ครับ แล้วก็ตัว
ครับ
ตัวไอไอ internal rotor ครับ จะเป็น flat
อืม
ไม่ slope
อ๋อ
เนี่ยโอ้ยโทษนะครับโทษนะครับ ผมเร็วไปนิดมือไปกระแทกโดนเนี่ยตัวนี้ครับมันจะเป็นมันจะเป็นแบบตัวของตั้งแต่รุ่นรุ่นที่ผมมี มันจะเป็น slope in นะครับ แต่พอเป็นตัวใหม่จะเป็น
อืม
flat ครับ
อ๋อ ก็จะ
อ่ามัน
ก็จะเหมือนของ Baltic นะ รู้สึกเป็น แฟลต
ครับ
อืม
<laughs> เดี๋ยวรอดูครับเผื่อบางทีคุณเบลล่าอาจจะ ถ้าเขาแก้ crown ให้คุณเบลล่าเขาคุณเบลล่าอาจจะได้เป็นเจ้าของ <laughs> นะแต่คนพูดเยอะครับคุณเบลัตเขาบอกว่าตัวสีขาวกับตัวสีดำอ่ะกลับไม่มีคนพูดเท่ากับตัวที่เป็นตอนที่มันออกเวอร์ชันสองที่มันมีตัวสีเงินสีสีเออสี silver เข้ามา
อืม อืม อาจจะสนใจ ครับ สีเทา เออสีเงิน อา สี Silver อืมอาสี Silver
เออนั่นแหละครับเขาบอกตัวนั้นอ่ะเจ๋งมากเขาว่างั้นคือหมายถึงว่าเขาบอกสมบูรณ์แบบตัวนั้นนะครับ
อ๋อ